สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฐาน Board Game Science at ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูว่าเรื่องของบอร์ดเกมเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับระบบสุริยะนั่นเองนะคะ โดยเราจะใช้เกมเศรษฐีนะคะ ในการให้น้องๆได้เล่น ซึ่งแต่ละช่องนะคะ เราก็จะมีคำถาม แล้วก็จะมีคะแนนให้นั่นเองค่ะอ่าอันนี้จะเล่นเป็นแบบกลุ่มหรือเดี่ยวได้เลยนะคะ อันต่อมาไปดูเลยค่ะอ่าอันนี้จะเป็นเกมเศรษฐีบัตรเสี่ยงดวงนะคะ แล้วก็เกมท้าทายนะคะ ซึ่งเกมท้าทายในวันนี้จะมีเป็นคำถามบวกคะแนนนั่นเองค่ะ ส่วนบัตรเสี่ยงดวงนะคะก็คือเราจะมีเป็นคำประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็จะมีคะแนนให้หรืออาจจะติดลบคะแนนแล้วแต่ดวงนั่นเองค่ะอ่าอันต่อมาเลยค่ะ มาตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นบอร์ดเกมเกี่ยวกับบัตรระบบสุริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นคล้ายๆเกมอุโน่นะคะ ซึ่งบัตรระบบสุริยะก็จะมีการตัดแต้มนั่นเองค่ะ เล่นง่าย ๆนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้เลยค่ะ และอันต่อมาเลยนะคะ กริ๊งกริ๊งอ่าตรงนี้นะคะก็คือเป็นกระดิ่งบัตรคำนั่นเองนะคะ เราจะมีการตอบคำถามจริงหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเกมตรงนี้นะคะอาจจะเล่นเป็นเดี่ยวหรือว่ากลุ่มได้เลยนะคะอ่าอันต่อมาตรงนี้เล่นได้ด้วยแล้วก็มีสาระความรู้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับแคลอรี่หรือว่าอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อนะคะ นี่ตรงนี้เลยเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารหลักนะคะอ่าแล้วตรงนี้จะเป็นอาหารว่าง ซึ่งรายการอาหารตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบอะไรแล้วจะมีตรงนี้ค่ะบอกจำนวนของกิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็มีวิธีการเผาผลาญนั่นเองค่ะ ทีนี้มาตรงนี้เลย การขยับนะคะ กิจกรรมลุกขึ้นมาขยับเอ็กซ์ไซส์นั่นเองค่ะ มีกิจกรรมการขยับแบบเบาๆ หรือปานกลางแล้วก็หนักนั่นเองค่ะอ่ามาตรงนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าการกิน ซึ่งถ้าเรากินของหวานหรือน้ำหวานมากนะคะ ก็จะเกิดไขมันที่สะสมในร่างกาย อันนี้จะเป็นก้อนไขมันนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ สามร้อย สองร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น สามารถเรียนรู้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย